สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ำอยู่ที่บ้านดินหอมค่ะ แต่งตัวแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้คืออะไรเหรอคะ เป็นชุด เขาเรียกว่าชีพราหมณ์นะคะ ชุดขาว นุ่งขาว ห่มขาวนะคะ สำหรับคนที่วัดเขาก็จะเรียกว่าแม่ขาวค่ะ ครั้งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าแม่ขาวก็รู้สึก เอ้ย น่ารักดี เขาเรียกคนที่ใส่ชุดขาวแล้วก็ยังไม่ได้โกนหัวเนี่ยเรียกว่าแม่ขาวนะคะ ก็วันนี้นะคะน้ำก็จะมาคุยว่าตอนนี้น้ำกำลังทำอะไรอยู่เนาะ ก็จะเป็นช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเก็บตัวนะคะ เข้าเงียบนะคะ น้ำเข้ากรรมฐานออนไลน์กับทางวัดมเหยงนะคะ
โดยคอร์สนี้นะคะจะเป็นดำริของหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี ท่านเจ้าคุณพระภาวนาเขมคุณนะคะ เจ้าอาวาสวัดมเหยงนะคะ ที่ได้ดำริคอร์สทันสมัยขนาดนี้นะคะ เป็นคอร์สวิปัสสนาออนไลน์ให้ทุกท่านได้ฝึกได้ที่บ้านเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้น้ำก็ปฏิบัติมาถึงวันที่ 6 แล้วนะคะ ก็มีสภาวะที่แต่ละวันแตกต่างกันไปมากนะคะ เวลาเราส่งอารมณ์เราก็จะไปส่งอารมณ์กับท่านด้วย ก็เป็นลักษณะที่เวลาเราฝึกปฏิบัติแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดสภาวะแบบไหนเนี่ย จะมี บอกอารมณ์ว่าเราเป็นยังไงแบบไหนนะคะ แล้วก็ท่านก็จะให้คำตอบมาว่าควรปฏิบัติตัวแบบไหนต่อนะคะ ซึ่งตารางเขาจะมีมาไว้ให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะปรับปรุงตัวคอร์สกรรมฐานคอร์สเนี้ยน้ำแนะนำ
รีบสมัครด่วนค่ะ รายละเอียดตามนี้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวัส